ทำไมไม่ออกสักทีลูกค้ามาดูโคตรเยอะคันนี้แต่เครดิตจัดไม่ผ่านนะครับผมลูกค้าท่านใดรีบเข้ามาดูเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนหรือใครอยากตัดสดฟิวจัดโปรโมชั่นเลยนะครับคันนี้เหลือเพียง สวัสดีครับมาพบกับเซลกาฟิลเช่นเคยนะครับผมหน้ามนคนโก้จับจับนะครับผมอ่ะวันนี้จะพามาเอารถคันเดิมที่รีวิวไปแล้วนะมาจัดโปรโมชั่นให้เลยวันนี้นะผมก็งงอยู่ว่ารถคันนี้ปีใหม่แต่งรอบคันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับแม็กเนี่ยหล่อๆให้เลยจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยทำไมไม่ออกสักทีลูกค้ามาดูโคตรเยอะคันนี้แต่เครดิตจัดไม่ผ่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวฟิวมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าเลยแล้วกันนะครับผมคันนี้นะอ่ะไปดูครับผมเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรถคร่าวๆนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมเป็น TOYOTA VIOS นะครับผม หนึ่งจุดห้า นะคันนี้เป็นรุ่น J นะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบห้า เลยนะครับผมหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมอ่ะไปดูที่ด้านหน้านะครับผมเป็นโลโก้ของ TOYOTA นะครับผมสเกิร์ตเนี่ยผมบอกเลยเท่ๆอย่างนี้เลยให้ไปเลยนะครับผมชุดหนึ่งเลยนะครับผมไฟหน้าขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟฮาโลเจนคู่หน้าเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะเนี่ยล้อแม็ก ที อาร์ ดี เท่ๆเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเนี่ยผมก็งงอยู่นะครับลูกค้าท่านใดรีบเข้ามาดูเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับผมสเกิร์ตนะครับด้านข้างนะครับผมเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะครับไล่ฝ้าหลังจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสปอยเลอร์หลังไฟเบรกตรงที่สามนะตัวนี้แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยสเกิร์ตท่อคู่หล่อๆนะครับตัวนี้ไฟท้ายนะครับผมขนาดใหญ่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมคันนี้อ่ะผมบอกเลยคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับใครได้ไปนะเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าคันนี้มันเป็นยังไงกันบ้างครับไปดูกันครับ เนี่ยภายในของเขานะครับเป็นโทนสีดำเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเป็นตัว J เนาะเครื่องเสียงนะครับต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้นะครับผมตัวแอร์นะครับเป็นแบบ manual นะครับผมอ่ะเกียร์ของเขานะครับผมตัวนี้ก็จะมีเกียร์ถอยเกียร์ N นะเกียร์ D นะครับเกียร์สปอร์ตนะครับเกียร์สามเกียร์สองเกียร์ L ขึ้นเขานะครับผมอ่าเกียร์ของเขามีลูกเล่นหลายลูกลูกเล่นเลยนะครับพวงมาลัยกระชับมือนะครับขับคล่องตัวนะครับสบายเลยคันนี้นะครับผมกระจกมองข้างปรับ manual นะครับผมตัวนี้เนาะอ่าเป็น manual อยู่นะครับแต่ว่ากระจกมองด้านข้างนะครับออโต้แล้วนะครับผมด้านข้างนะครับด้านหลังออโต้หมดทั้งสี่บานเลยนะครับผมตัวนี้อ่าไฟส่องสว่างนะครับติดทุกอย่างเลยนะครับภายในคันนี้บิวมาให้เรียบร้อย clean clean เลยนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลนั้นนะครับผมเลขไมล์น้อยมากๆเลยคันนี้นะครับผมอ่าตอบโจทย์เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับว่าเป็นไงบ้าง เนี่ยด้านหลังของเขานะครับผมกว้างนะครับผมนั่งสบายเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหเป็นรถไซส์เนี้ยนั่งสบายมากๆเลยครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมอ่ะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับหนึ่งจุดนะครับผมอ่ะด้านข้างยังไม่มีเนาะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปโคตรถูกราคาดีมากๆเลยอ่ะไปเดี๋ยวฟิวพาไปดูห้องเครื่องกันครับว่าคันนี้แต่งเติมอะไรมาบ้างไปดูครับ อ่ะเนี่ยมาดูครับห้องเครื่องของเขานะครับผมด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวรอบตัวรถเนี่ยไปดูคลิปเดิมได้นะครับโครงสร้างหลักผมบอกคันนี้เดิมเดิมจริงเลยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับผมสี่สูบแถวเรียงเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับผมคันนี้หล่อๆอย่างนี้เลยประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณครับแปดถึงสิบเก้าลิตรได้เลยนะครับขี่ทางไกลนะครับผมอ่ะโครงสร้างของเขานะครับผมเดิมๆเลยนะครับคันนี้สวยๆเลยมอกอะไรก็ยังอยู่นะครับผมอ่ะตัวนี้นะรอเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับปีหกหกเดือนหกนะครับยังสามารถใช้งานต่อได้นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะใครสนใจนะครับเจ้าคันนี้จะเอาไปแต่งเติมอะไรเพิ่มนะครับผมฟิวจัดโปรโมชั่นเลยคันนี้นะครับผมเอาแบบผ่อนสบายๆนะครับผมตัวนี้ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า เจ นะครับตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า คันนี้เอาไปเลยผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าใครอยากได้คันนี้ก็ฟิวจัดโปรโมชั่นแล้วนะครับผม สามพันเก้าร้อย บาทผ่อนสบายๆเนาะคลิปที่แล้วผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะครับผมอ่าคันนี้เอาไปเลยนะครับผมหรือใครอยากตัดสดฟิวจัดโปรโมชั่นเลยนะครับคันนี้เหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเอาไปเลย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทใครอยากได้คันนี้จัดให้เลยนะครับพิเศษสำหรับออนไลน์ทุกคนนะครับผมหน้าร้านฟิวขายราคาเดิมนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า หรือเดินเข้ามาหาเซลฟิวได้เลยนะครับที่ดีออโต้กรุ๊ปยุทธคาติดกับสยาม Nissan มือหนึ่งของเรานะครับผมอ่ะก่อนออกไปคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เหมือนเดิมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ตะนานหนึ่งปีเต็มเลยนะครับผมอ่ะใครอยากได้เจ้าคันนี้ก็สามารถรีบมาดูเลยนะครับเดี๋ยวฟิวจัดแบบจับๆให้เลยนะอ่ะใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือดียังไงตอบโจทย์แค่ไหนนะครับประหยัดน้ำมันมากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์ให้ฟิวด้วยนะครับผมหรือกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งดิ้งๆให้ฟิวด้วยนะครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ทั่วโลกเลยนะครับผมถ้ามีลูกค้าแนะนำมาได้นะครับผมเดี๋ยวฟิวมีค่าแนะนำให้เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
T Auto.